และนี่คือร้านขายเกมมิ่งเกียร์แห่งยุค Gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
เฮ้ยเขาบอกว่าเติม300ได้การ์ดตำนานว่ะฟีฟ่า
ครับ
เดี๋ยวนะ
เติมสัก
มีหลักฐาน
เขาส่งมาให้รับเงินอ่ะ กูไม่ไหวละ
เซ็งว่ะอยากเลิกเล่นเลย
ทำไมวะ
<laughs>
กูเติมไปลงหลักไม่ได้
กูเติมมาเป็นพันไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงเติม300มึงได้
เออร้องไห้แป๊บว่ะไหนดูซิกิจกรรมใหม่ มันมีแบบ
เขาจะปิดเซิร์ฟแล้วอะ
เฮ้ย ไม่หรอกมั้ง
<laughs>
อ่ะโอเคไหนโอเค
เออ
มาเดี๋ยวผมลองแลกสัก 1,000 แล้วกันนะ 170,000 แคสนะครับ มาปะคิดว่ามาปะมันต้องเล่นแบบไหนวะ
เอาการ์ดสีฟ้าปะ
มันมี เลือกชนิดตั๋ว มี TOTS กับ MOG อ่ะเอาอะไรเดีย
กับปีใหม่ TOTS แพงกว่า MOG ก็ตัวใหม่
อ๋อ โอเคเดี๋ยวรับรางวัลผู้จัดการแป๊บเขาบอกว่า TOTS แพงกว่างั้นก็เล็งไปที่ TOTS เลยแล้วกันนะฮะ112เหรียญ โดยประมาณ ยิงตรงไหนก็ได้ใช่ไหม ยิงทีละ1หรือยิงทีละ10อ๋อยิงทีละ10โอเคไปยิงทีละ10เลยแล้วกันนะ เฮ้ย การ์ดบวก5โอ้โหมัน ตั๋วนี่มันเอาไปแลกอะไรอะข้างล่างเหรอ
ข้างล่าง
3 4 5 6 7 8 9โอ้9ตั๋วนี่โอเคเลยเนี่ยดับ100ไม่น่าถึงนะ
ข้างล่าง ก็ให้แค่กี่ตั๋ว10 ตั๋วก็ได้แล้วนะ
10ตั๋วก็ได้แล้วเหรอ
ได้ อ่า
โอ้ยไม่มาว่ะสุ่มได้10ครั้งด้วยโก โอ้ยไม่มาแล้วอะ โอ้ยไม่โผล่แล้วอะ <laughs> โอ้ยโผล่หนึ่ง มี3ตั๋วเฮ้ย4 ตั๋ว
ต้องลิงก์ตั๋ว
เฮ้ย5ตั๋ว5ตั๋วเองว่ะแป๊บนึงนะ ทำไมของมันดูเกลือๆวะรอบเนี้ย หรือเราเติมน้อย แต่เขาบอกว่าได้ตำนาน300ได้ตำนานบ้าไปแล้ว
อย่าไป อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปหลงเชื่อ
300ได้ตำนานไอ้นี่มันหมุนโหลดนานเลยวะเนี่ย โอ้แบบเกลือมากเลยครับน้องๆเฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่า
หายหมด
ใจ
ตำนาน
เริ่มนานเหรอ
ตกใจ
มันเป็นแบบตั๋วตำนานอะมันเอาไปแลกอะไรไม่รู้อะ ตั๋ว icon อะ
อ๋อ เก็บ4 ใบแรก icon ได้มั้งใช่ปะ
เก็บ4ใบเหรอ
ที่ต้องเลื่อนไปลง
Match found.
อ้าวเหี้ยแมทฟาว
ได้ตั๋วตำนานมา
ตกใจหมด
สะสมสะสมเอาไว้แลกตำนานมั้ง
เห็นไหมตัว icon มัน
ไหนวะ
อยู่บน
อ๋อนี่ไง เดี๋ยวนะเราต้องสะสม4ตั๋วใช่ไหม
ใช่มั้ง
แล้วเราได้ตั๋วแรกแล้วเรารับเลยได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยใครเล่นคิวจอยวะ
มันจะหายไปวะ
ไม่รู้
มันรับมันหายไปแม่ทุกคนกูต้องลองรับดูป่ะนะพี่ว่า
ตังอยู่ปะเนี่ย
ยังไม่แลกดีกว่า
I will defend you all with my power and with my life.
ค้างไว้ แบบนี้ดีกว่า
เก็บก่อน
เก็บก่อนเก็บไว้ก่อน ก็เงินเราได้ประมาณ 2,000M นะเติม 1,000 ได้ 2,000M โคตรน้อยเลยนะแต่ที่เด็ดอาจจะอยู่ที่การ์ดก็ได้นะครับไปฮะไม่วิ่งครับ โอ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เมนดี้18 ล้าน โอ้โหโรนโดอ่ะ เฮ้ยบวก3อดีตเทพครับตัวนี้ปัจจุบันก็น่าจะยังใช้ได้อยู่นะสำหรับ PTT นะครับ ด้วยความที่ถนัด2เท้าเด้อ อังกฤษ กองหลัง เคฮิลบวก4ต้องลุ้นแบบ20 เทสเท่านั้นอะ <laughs> แล้วเปิด 1,000 รอบนี้เหมือนไม่ได้เปิดอะเอาจริงๆนะโอ้โหวีดาว LH นี่บวก5นี่เก่งนะตัวนี้ใช้ได้เลย เดินมาเลยนะฮะ BOE โอ้โหเอ็มบาบู โคตรเกลือไอ้ที่บอกว่า300ได้ตำนานนี่แบบ เกินไปอะเอาจริงนะเกินไปอะเนี่ยดูดิผมนี่แบบ1,000ได้มานั่งเปิดการ์ดธรรมดาโอ้โหอย่างเกลือครับ7ใบสุดท้าย เรียบร้อยดีต่อไปครับมันก็มีลุ้น20เรสอยู่นะแล้วก็บวก5ครับแต่ว่า80บวก รวดเดียวเลยฮะโอ้โห PGR โคตรตกรุ่นน่ะเฟรสเหรอ เท่าไหร่157ล้าน นอกนั้นก็น่าจะไม่ต่างกัน ไปครับ5ใบสุดท้ายมีปาฏิหาริย์หรือเปล่า ลิเวอร์พูลเบอร์7เจมิเนอร์ 100M ตกรอบไปแล้ว คือ stat ไม่น่าจะพุ่งได้แล้วต้องหวังพึ่งพวกนี้แล้ว20 DS จัดไปเบนเซม่า เบนเซม่า ฟ้าไปเชียว โอ้โห เชสนี่กินน้ำ98 82 ล้านเนี่ย ต่อไปเอาเป็นนี่ครับ top 50ไม่ต้องคัดแล้วกันนะมันน่าจะคัดมาละ50ตัว มาความหวังสุดท้ายเบอร์10เอ๊ะ ดีบาร่า แพงป่ะเฮ้ย101เลยเหรออู้300ครับ stat ตั้ง100ทำไมมันถูกจังวะรอบนี้แหละไป ไม่น่าใช่ โอ้โหเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนชวาสเนเกอร์โอ้500เลยเหรอ แต่101นะแพงมาหน่อยครับแต่ก็ไม่น่าจะได้ใช้อยู่แล้วเราจะมีความหวังอยู่ทุกคนโดยเฉพาะการ์ดพวกนี้เนี่ยมันมักจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราเสมอเว้ย ผมนี่โกงความตายมานักต่อนักแล้วไปไม่ต้องพูดมาก วิ่งมา BOE มาแสดงเชียวโอ้โหเห็นธงแล้วแบบ โอ้บวกสี่อีกเรียบร้อย หวังไว้เยอะ <laughs> มาการ์ดความหวังไป ทีละใบ TC จอร์ดเบสมันตกรุ่นไปแล้วครับน้องๆ TC เนี่ย ไปสุดท้าย อ๋อ NG นี่ก็ตกรุ่นไปแล้วครับน้องๆ <laughs> โอ้กองหลังฝรั่งเศสให้ตายสิ พังจบ คลิปนี้ 1,000 เรียบร้อย
โคลิโดกัวลิโด กรอสเบรก
เฮ้ยพี่ได้การ์ด TT +8 ว่ะ
จริงเหรอ
แต่เป็น
ทีทีบวกแปด
ได้กล่อง Final Countdown อ่ะ
ได้ทีทีบวกแปดเหรอ
100ตัวนะ100ตัวนะ
โอ้โหขอดูเลยดิ
หมดไปเท่าไหร่
มาเรามาคัดกันดีกว่า เพิ่งได้เมื่อกี้คือแบบกิจกรรมไง เฮ้ยเราต้องมาคัดว่ะทุกคน มัน100เลยว่ะ มันจะคัดใครวะเนี่ยแม่ง100เลยอ่ะที่14
เสียง
30,000
ขายเฮ้ยแต่มันขายยากนะ
อุ้ย อุ้ยแปด
จะได้ก็คงใช้อะแต่แบบโคตรกากเลย
8,000
<laughs> ไม่เอา
8,000
เลือกยากเหมือนกันเนี่ย ไปไปมาจะไม่เหลือแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ชมรมคน
<chuckles>
รักฟีฟ่า
ชมรมคนนอนดึก <laughs>
<laughs> พี่ว่ามันยากมากเลยนะเว้ย ถ้าจะได้ตัวดีๆอ่ะคือแม่งแบบมีตัวเสียงเครงอ่ะ
<laughs> ปีเก่าแล้วเนาะ
โอ้ถ้าได้โดนี่คือฟุกมากเลยนะเอาจริง บอบบี้มัวอ่ะไป อ่ะ ไปเดบัวไปเขียนละ
<laughs>
ได้ไปหลุยอ่ะ
เขียนเรื่อง
ลามอสเอ้ยลามอสโอ้โหพลาดได้ไงวะลามอส
เออดาวิดหลุยนะ รามอส เนี่ย พี่แรด บิลลี่
ไปแล้วไปฝรั่งเศสไป
เลสเลย เออ
มาทุกคน นี่คือค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์นะครับผมเนื่องจากที่พี่จอนเนี่ยดวงดีมากนะกิจกรรมเติมไปแค่ 1,000 นะครับก็โดนล่อซื้อแหละน้องเขาบอกว่าเติม300ได้ตำนานพี่ก็หลงเชื่อแต่ว่า <laughs> พี่ก็ยังได้ใบนี้นะครับขอให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ดีอ่ะ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมากันสองหน้านักเตะที่เราอยากได้ ไม่ top four top five ดูสกอนดอเด็กนะโรนัลโดโดดอเด็ก
พี่
โอ้
โด พร้อม3 2 1
โอ้
โหโรนัลโดว่ะ โรนัลโดฮึบ เบอร์11โอ้ย5 เมตร5 เมตร อุ้ยอู้ได้อยู่
หนึ่งก็พอ
ว้าว
โอ้ มา
เก้า
รอยสักเลยอะ โอเควะ
โอ้
เก้า
โอเคนะ
ได้อยู่นะคนทำบาเยิร์นนะ
ได้อยู่นะ The Best เลย
สำหรับน้องๆนะที่อยากได้นะพี่ขายนะอุ้ยตายสิไหนดูสิตลาดมัน
เจมส์รัตเด
มีคนขายเปล่าเฮ้ยมันมีคนขายด้วยน้อง
ไม่มีด้วย
โอ้โห
ๆคือแบบว่า
เอาแล้ว
ถ้าใครอยากได้ก็ inbox หลังไมค์มาหาพี่จอนนะครับน้องๆโอ้ยิงไกลนี่ถ้าอยู่ใน
เออ
full team นี่120นะแดงนะพี่บอกก่อนนะครับพี่ไม่เก็บแน่นอนเพราะมันอยู่มาดริดนะครับผมนี่ พี่เป็นแฟนบาร์ซ่านะครับ ก็เฮ้ยถือว่า 1,000 ถามว่าคุ้มไหมครับน้องๆมันก็ ดวงดีอะครับถามว่าได้จากกล่องไหนพี่จะบอกว่า นี่ตรงนี้ครับ The Final Countdown Box นะครับผมเติมไป 1,000 พี่ได้ตั๋ว ไม่ได้ตั๋ว icon มาเลยครับนี่พี่มารับตรงนี้นะกล่องนี้เลยนี่มันจะได้ฮอต100+7นะครับแต่พี่ได้ TT คัต100+8นะครับผมถือว่าโชคดีมากถ้าเกิดว่า มาอยากได้ก็ inbox มานะครับผมประมาณนี้นะ
What you gonna do? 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 This is just for us now. This is just for us now. Yeah. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right.